ภัยคุกคามเดี๋ยวเรามาดูภัยคุกคามที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ พบขึ้นได้บ่อยนะครับ อย่างเช่น malware ตระกูลเป็น ไวรัส worm Trojan หรือ ransomware แล้วก็ phishing แล้วก็ social engineering ครับ มาดูตัวแรกครับ malicious software หรือ malware นั่นเอง ก็คืออะไรครับ คือซอฟต์แวร์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อแทรกแซง ทำลาย หรือขโมยข้อมูลจากระบบคอมพิวเตอร์ โดยไม่ได้รับการอนุญาตครับ โดยสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันครับ ตัวแรกนะครับ ตัวไวรัสนะครับ หรือเป็นโปรแกรมที่แทรกแซงนะครับ แทรกตัวเองเข้าไปในไฟล์ หรือโปรแกรมอื่นๆ เมื่อมีการเปิดใช้งาน ไวรัสจะกระจายไปฝังไปยังไฟล์อื่นๆ ภายในระบบและมักทำลายไฟล์หรือทำให้ระบบทำงานผิดปกติครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็คือตัวที่เรียกว่า Worm หรือ Malware ที่สามารถแพร่กระจายตัวเองได้ผ่านเครือข่าย โดยไม่ต้องแทรกตัวกับไฟล์หรือโปรแกรม เมื่อเข้าสู่ระบบหนึ่งจะแล้วจะพยายามแพร่ไปยังระบบอื่นๆนะครับ เหมือนหนอนชอนไชไปที่ทั่วไปนะครับ ไอตัวไวรัสนั้นต้องการ host อ่าเหมือนเราติดไข้หวัดใหญ่ติดโควิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมี host นะครับในการแพร่เชื้อต่อนะครับ โทรจันหรือ Trojan Horse นะครับ ก็คือ malware ที่ซ่อนตัวอยู่ในโปรแกรมที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอันตรายอะไรเลย เช่นอาจจะเป็นเกมหรือซอฟต์แวร์ฟรีๆนะครับ เมื่อผู้ใช้ติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะเปิดช่องให้กับผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ สามารถเข้าควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ อันสุดท้ายและตัวที่สำคัญมากๆคือ ransomware นะครับ คือซอฟต์แวร์ที่ทำการล็อกไฟล์ หรือระบบทั้งหมดของเหยื่อแล้วเรียกร้องค่าไถ่ครับ เพื่อให้ปลดล็อกข้อมูลปลดล็อกข้อมูลดังกล่าว มักพบบ่อยในองค์กรนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ขาดการสำรองระบบข้อมูลที่ดีเพียงพอนะครับ ตัวนี้ก็มีเหตุการณ์ในหลาย ๆ ประเทศเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นมี incident นะครับ หรือเหตุการณ์การโจมตีในลักษณะของ ransomware ค่อนข้างมาก ในหลายประเทศก็ไม่สนับสนุนนะครับ โดยปกติเราจะไม่สนับสนุนให้จ่ายค่าไถ่เพื่อปลดล็อกของข้อมูล เพราะเราไม่แน่ใจนะครับว่าจะถูกเรียกค่าไถ่อีกหรือเปล่า หรือก็ถูกล็อกข้อมูลอีกรอบก็ได้ หรือที่จ่ายไปนั้นจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับ เรากำลังดีลกับนะครับเหล่ามิจฉาชีพ ในบางประเทศการให้แบบนี้นะครับ การจ่ายถือว่าเป็นการผิดกฎหมายด้วยนะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์นะครับของ malware ที่เรียกว่า WannaCry นะครับแพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับ ทำให้ระบบโรงพยาบาลและองค์กรใหญ่ไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีการเรียกค่าไถ่เป็นเงินเป็นลักษณะของคริปโตด้วย เพราะคริปโตไปไล่ตามค่อนข้างยากว่าใครเป็นใครนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของการถูก phishing นะครับ แล้วก็ตัวอย่างของ Social Engineering นะครับ Phishing คืออะไรนะครับ การลวงเหยื่อให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว อาทิรหัสผ่าน บัตรนะครับ เลขบัตรเครดิตนะครับ โดยมักอยู่ในรูปแบบของอีเมล หรือเว็บไซต์ปลอมที่ดูคล้ายของจริงนะครับ บางคนอาจจะเห็นนะครับ อีเมลปลอมจากบางธนาคารนะครับ ส่งมาแล้วให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ที่แจ้งว่ามีปัญหาบัญชีมีปัญหาหรือมีการให้คลิกแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ เจาะลึกเพิ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคำว่า spear phishing นะครับ spear phishing คืออะไรนะครับ คือการโจมตีการโจมตีแบบ phishing ที่มีการเจาะจงเป้าหมาย ปัจจุบันนี้เราเจาะจงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายคนโพสต์ข้อมูลของตัวเองบนโซเชียลมีเดียหรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ว่ามีความเชี่ยวชาญหรือ expertise ทางไหนอย่างไรและทำงานอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ระดับผู้บริหารนะครับ หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ จะเป็นเป้าหมายที่ถูกเจาะจงไว้นะครับ โดยข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อเนี่ยนะครับโดยใช้ข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อที่อยู่ตาม Public Internet อยู่แล้วนะครับ โดยผู้เจาะระบบหรือแฮกเกอร์จะปลอมตัวเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ส่งอีเมลที่ดูเหมือนเป็นข้อความที่เป็นทางการ พร้อมลิงก์หรือไฟล์แนบนะครับ แฝงมัลแวร์เพื่อคลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์แนบ และสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญ หรือควบคุมระบบได้ด้วยเลยครับ Social Engineering นะครับ คือเทคนิคการโจมตีใช้มนุษย์เป็นช่องทาง โดยการปลอมตัวเป็นบุคคล หรือเจ้าหน้าที่ที่น่าเชื่อถือนะครับนะครับอาทิการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ไอ ที เพื่อขอรหัสผ่านนะครับ หรือโทรศัพท์มาหลอกนะครับ ขอ โอ ที พี โอ อ่านะครับ เป็น one time password นะครับ ส่งมานะครับ เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องมือ ไอ ที ขั้นสูงเลยครับ แต่เป็นการหลอกลวงเชิงจิตวิทยานั่นเองนะครับ Insider Threat คืออะไรครับ ภัยคุกคามที่เกิดจากบุคคลภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ พนักงานสัญญาจ้างนะครับ หรือบุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบหรือข้อมูลภายในองค์กร โดยภัยคุกคามประเภทนี้มักเกิดจากการใช้สิทธิ์หรือข้อมูลในทางที่ไม่เหมาะสมครับ อาจจะแบ่งได้สองประเภทหลักๆนะครับ อันแรกคือเจตนาไม่ดี malicious นะครับ malicious insider เลย บุคคลมีเจตนาขโมยข้อมูลหรือทำลายระบบนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การขโมยข้อมูลลูกค้าเพื่อนำไปขาย หรือการทำลายระบบก่อนการลาออกจากองค์กร ส่วนประเภทที่สองคือไม่เจตนาครับ บุคคลที่ไม่มีการไม่มีเจตนาร้ายนะครับ อาทิเผลอแชร์ไฟล์ที่มีข้อมูลลับให้กับบุคคลภายนอกไป หรือโพสต์ข้อมูลภายในองค์กรลงในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ไปถาม Generative เอ ไอ โดยเอาข้อมูลภายในองค์กร โดยรู้เท่าไม่ถึงการว่าข้อมูลนั้นอาจจะรั่วไปไปอยู่ในบุคคลที่สามหรือผู้ไม่ประสงค์ดีได้ ตัวอย่างกรณีครับ พนักงานฝ่าย ไอ ที ไม่พอใจองค์กรและจงใจลบข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ไป มักจะพบนะฮะ เวลาก่อนจะลาออกนะฮะ พนักงานฝ่ายบัญชีที่ส่งข้อมูลเงินเดือนให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งส่งผลให้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานรั่วไหลครับ อ่า ดังนั้นก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลอาจจะมีข้อมูลอ่อนไหวด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคัดลอกฐานข้อมูล Database ของลูกค้าไปใช้ประโยชน์กับบริษัทคู่แข่งหลังจากลาออกจากองค์กรครับ ส่วนความผิดพลาดของมนุษย์หรือ Human Error นะครับ ถือเป็นสาเหตุสำคัญของเหตุการณ์ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือ Cyber Security นะครับ แม้จะมีการติดตั้งระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยไปแล้ว เราจำได้ใช่ไหมครับ มันมี พี พี ที People Process แล้วก็ Technology แม้แต่เรามีเทคโนโลยีที่ดีแล้ว เรามีกระบวนการ process นะครับ กระบวนการการดำเนินงานที่ถูกต้องนะครับ ตามมาตรฐานสากลแล้ว แต่ถ้ามีประเด็นของเรื่องคนนะครับ ถ้าบุคลากรขาดความเข้าใจ ปฏิบัติตามไม่ถูกต้องนะครับ เช่น การใช้รหัส password เดียวกับทุกระบบเลยนะครับ หรือแม้แต่คลิกอีเมล phishing หรือละเลยการล็อกหน้าจอคอมพิวเตอร์ขณะแบบออกจากอาจจะไปนะครับ ทำภารกิจส่วนตัวสักครู่ก็ทิ้งหน้าจอเขาทิ้งไว้ บุคคลอื่นก็สามารถที่จะเข้าไปเอาเอกสารลับหรือข้อมูลที่เป็นข้อมูลความลับของบริษัทได้ หรือการแม้แต่การส่งไฟล์หรืออีเมลนะครับ ไปยังผู้รับที่ไม่ถูกต้องผิดพลาดนะครับ หรือการลบไฟล์สำคัญโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ